ทราบว่าแก๊งนี้เนี่ย ไปมั่วสุมกันอีกที่หนึ่งที่บางแสนนะครับ ก็ได้ไปทำการ ติดตามจับกุมตัวไว้ได้ทั้งคนร้ายที่ปล้นทรัพย์ทั้งสี่คนดังที่กล่าวแล้วข้างต้น กับอีกหกคนนะครับสิบคนมั่วสุมกันอยู่ พร้อมกับจักรยานยนต์ ของกลางนะครับที่ใช้ในการกระทำความผิดอีกสี่คัน ก็ยึดมาทำการสอบสวนรวมทั้งอาวุธที่ใช้นะครับซึ่งประกอบไปด้วยไม้เบสบอลนะครับอาวุธปืนปลอม นะครับ บี บีกัน
เริ่มเอามาขายมันตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วคันนี้ขายเมื่อไหร่
ก็สามวันได้แล้วครับพี่สามวันนะสามสี่วันวันนี้ ส่วนไอ้อีแกนั่นนานแล้วพี่ จะเป็นเดือนแล้วครับ เพราะว่ามันมีเอกสารอะไรครบเราก็ไม่ได้เอะใจว่าสมมติน้องมันขายหมื่นหนึ่งเราตีราคาให้เราหมื่นห้า
เราก็ได้ห้าพัน
เราก็ได้ห้าพันเป็นค่านายหน้าของเราไปแล้วก็โทรให้เขามาเจอกันแล้วก็
กำไรไป นัดขายไป
รับค่านายหน้า ใช่